นิยายรัก ซีรีส์รัก ชื่อเรื่อง Moonwalk สู่ฝัน ปลุกใจด้วยรัก EP 4 ตอนที่ 8 คนสำคัญในวันที่เราชนะหลังเวทีคืนนั้น เสียงฮือฮาและคำชมจากกรรมการยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของคิม แต่สิ่งที่เขารอคอยมากที่สุด ไม่ใช่คำว่า ผ่าน หรือ เก่งมาก มันคือรอยยิ้มของใครบางคนที่ยืนรอเขาอยู่หลังม่านนั่น คิม มีนาโบกมือแรงแรง พร้อมวิ่งเข้ามาหาเธอแทบจะโดดกอดเขา แต่ก็ยั้งไว้ทัน เพราะคิมมีเหงื่อชุ่มทั้งตัว แต่คิมกลับยื่นมือออกมาก่อน มากอดหน่อยสิ มีนาหัวเราะ เหนียวเหงื่อขนาดนี้ยังจะกอดอีกเหรอ คิมไม่ตอบแต่ยื่นแขนออกมากว้างขึ้นสุดท้าย เธอก็ก้าวเข้าไปกอดนั้นไม่ใช่แค่ เพราะดีใจ แต่มันคือกอดที่มีทั้งความห่วงใย ความเชื่อใจ และความผูกพัน ขอบคุณนะ ที่อยู่กับเรามาตลอด เขาพูดเสียงเบา เราสัญญาแล้วนี่ว่าจะอยู่ตรงนี้ มีนายิ้มแล้วเงยหน้ามองเขา งั้นคืนนี้ นายจะให้รางวัลเรายังไงดี คิมยิ้มมุมปาก เรามีที่อยากพาไปนี้ นายจะให้รางวัลเรายังไงดี คิมยิ้มมุมปาก เรามีที่อยากพาไป ค่ำนั้น คิมพามีนามาที่ร้านอาหารบนดาดฟ้าแห่งหนึ่ง ไม่หรูหราไม่โอ่อ่า แต่บรรยากาศโรแมนติกพอให้หัวใจเต้นแรงได้ไม่แพ้เวทีเมื่อเย็น ลมพัดเบาๆแสงไฟเมืองไกลๆระยิบระยับราวกับดาวบนพื้นดินคิมจ้องเธอเงียบๆอยู่สักพักก่อนจะพูดขึ้นช้าๆ เรารู้ว่าวันหนึ่งเส้นทางนี้มันอาจพาเราไปไกล ไกลมาก มีนานิ่งฟังไม่พูดแทรก แต่ไม่ว่าเราจะไปไกลแค่ไหน เราก็อยากให้คนที่อยู่ข้างๆ ตอนเริ่มต้นยังอยู่ตรงนี้ไปจนถึงวันสุดท้าย เธอยิ้มบางๆแล้วถามกลับ แล้วถ้าระหว่างทาง มีใครที่ดีกว่าเราเข้ามาในชีวิตนายล่ะ คิมส่ายหน้า ไม่มีใครแทนคนที่เชื่อในเราตั้งแต่ยังไม่มีอะไรได้หรอก คืนนั้นจบลงด้วยการนั่งคุยกันเงียบๆ ไม่มีคำสารภาพรักแบบในหนัง ไม่มีดอกไม้ ไม่มีแหวน แต่มีมือที่จับไว้แน่น และแววตาที่สื่อความรู้สึกทั้งหมด โดยไม่ต้องพูดอะไรบางที ความรักมันอาจไม่ต้องมีคำพูด แค่มี เรา และ นาย อยู่ในเวลาที่ถูกต้องแค่นั้น ก็พอแล้วท้ายตอน ความสัมพันธ์ของคิมและมีนาเริ่มชัดเจนขึ้น แม้ยังไม่ได้บอกชัดว่า รัก แต่ทุกการกระทำมันชัดเจนกว่าคำพูดเสียอีก ทว่าเส้นทางของคิมเพิ่งเริ่ม และสิ่งที่รอเขาอยู่ อาจไม่ใช่แค่เวที แต่อาจรวมถึงการเลือกด้วยว่า จะเดินไปกับฝันหรือหัวใจ ตอนที่ 9 เสียงเรียกจากดินแดนแห่งฝัน2 วัน หลังการออดิชั่นคิมได้รับอีเมลฉบับหนึ่งหัวเรื่องเขียนว่า Young Idol Project Global Pick Audition คิมเบิกตากว้าง นี่คือออดิชั่นที่เขาเคยสมัครไว้เมื่อ3 เดือนก่อน และแทบจะลืมไปแล้ว ต้นสังกัดจากเกาหลีจริงๆ บริษัทที่ปั้นไอดอลดังระดับโลกหลายคน เขาอ่านบรรทัดต่อไปด้วยหัวใจที่เต้นเร็ว คุณผ่านเข้ารอบสุดท้ายของ Global Pick Thailand Selection กรุณา เตรียมเดินทางไปซ้อม และเข้าค่ายออดิชั่นร่วมกับผู้สมัครจากหลายประเทศ ภายใน 10 วัน ไปเกาหลี คิมพึมพำกับตัวเองนี่คือโอกาสทอง โอกาสที่เขาเฝ้ารอ แต่มันมากับคำว่า เลือก เย็นวันนั้นเขานัดมีนาที่สวนหลังมอที่เดิมที่เคยนั่งคุยกันทุกครั้ง มีนา คิมเริ่ม เรามีเรื่องจะบอก มีนาหันมาเห็นแววตาของเขา เธอก็รู้เลย เรื่องนี้ไม่ธรรมดาแน่ คิมยื่นมือถือ ให้เธอเธออ่านอีเมลนั้น ช้าๆแล้วเงยหน้าขึ้น เกาหลีเหรอ เสียงเธอเบาลงคิมพยักหน้า ถ้าเราไป อาจจะหลายเดือนหรือเป็นปีเลยก็ได้ เขาหยุดไปนิด ก่อนพูดต่อ เรากลัวอยู่อย่างเดียว คือเราจะไม่ได้เห็นหน้านายทุกวันแบบนี้อีก มีนาเงียบสายลมเย็นๆพัดผ่านมาทำให้ผมเธอปลิว แต่เธอก็ยิ้ม แม้มันจะฝืนนิดๆ แล้วนายอยากให้เราทำไง คิมก้มหน้า เรารู้ว่าฝันนี้ใหญ่มาก แต่เราก็ไม่อยากแลกกับการเสียคนที่ทำให้เรามาถึงตรงนี้ เธอวางมือเบาๆบนมือเขา คิม เรารู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่า วันหนึ่งนายจะต้องไปถึงตรงนั้น เราไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อฉุดนายไว้ แต่เพื่อผลักให้นายไปให้ไกลที่สุด ถึงจะไม่มีเราเดินข้างๆตลอดทาง แต่อย่างน้อย เราก็เป็นคนที่ เคย เดินกับนายในช่วงสำคัญที่สุดของชีวิต คิมเงียบ เขารู้ว่ามีนาไม่ได้พูดลอยๆ เธออาจจะไม่ได้ร้องไห้แต่เขารู้ว่า หัวใจเธอกำลังสั่น งั้น เขาพูดเบาๆ เราขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม มีนาเงยหน้ามองเขา อะไรเหรอ คิมยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า อยู่รอเรากลับมาได้ไหม มีนาไม่ตอบแต่พยักหน้าก่อนจะดึงเขาเข้ามากอดแน่นค่ำคืนนั้นมีเพียงดาวเต็มฟ้ากับหัวใจสองดวงที่ต่างรู้ว่าระยะทางมันจะไกลแค่ไหนก็ไม่สำคัญเลย ถ้าหัวใจยังจำกันได้เสมอ ท้ายตอน คิมเตรียมบินไปเกาหลีเพื่อเดินตามฝัน แต่ความสัมพันธ์กับมีนาเริ่มถูกท้าทายด้วยระยะทางและเวลาที่ไม่อาจควบคุมได้ ในตอนหน้า เขาจะได้เจอผู้เข้าแข่งขันจากประเทศอื่น รวมถึงสาวไทยอีกคนหนึ่งที่เคยมีอดีตร่วมกันกับเขา โปรดติดตามตอนต่อไป